มี ถ้าไม่มีกฎมันก็เละเทะ ถ้าไม่มีระเบียบมันก็เป็นปัญหา ชีวิตเรามันต้อง เป็นสัตว์สังคมก็ต้องมีขั้นมีตอน ถึงว่าจะเป็นอยู่แล้ว รู้แล้วมันก็ยังต้องทำ เพื่อความเรียบร้อย เพื่อความสวยงาม เพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ปีนี้ก็ถือว่า เป็นปีที่ ดีโชคดีอันปีหนึ่ง ถ้าตามความรู้สึกของ อาตมาเองก็ ดีใจกว่าทุกปีนะปีนี้ ดีใจ อันแรกก็ สระน้ำเสร็จ <laughs> เรียกว่า นั่งดู แผ่นดินโบมานี่หลายปีแล้ว แล้วก็ คิดว่า เอ๊ะ ชีวิตเรานี่จะ ได้เห็นน้ำเต็มสระไหมเนาะ <laughs> คิดในใจ เราจะ มีวาสนา จะมี เทวดามาช่วยหรือเปล่าวะเนี่ย ถ้าลำพังเราก็คงไม่มีปัญญาทำให้มัน เต็มได้ แต่ก็มีเทวดามาช่วยจนได้ แล้วเทวดาบนดินก็มาช่วยเอาผ้ายางมาปูให้ เทวดาบนฟ้าก็ช่วยเอาน้ำลงมาให้ โอ้ อาตมาก็เลย ไม่รู้จะดีใจยังไง ไม่รู้โยมดีใจด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ น่าจะดีใจด้วยเนาะ เพราะว่าเรา <laughs> ไม่เคยเห็นน้ำบนภูเขามันจะ เจิ่งนองอย่างนี้ได้ ทีนี้เทวดาก็ใจดี ฉะนั้นเวลาเราฟังไอ้ พยากรณ์ตาม อะไรล่ะ ที่ วันแรกนาขวัญน่ะ บอกว่าปีนี้ฝนจะแล้ง น้ำจะไม่ดี ฝนจะไม่ดี จะได้1ส่วนเสีย5ส่วน อาตมาว่ามันจะท่วมทั้งประเทศแล้วปีนี้ <laughs> มหาสารคามท่วมไปแล้ว หลายจังหวัดก็ท่วมไปแล้ว ดูฝนดีมาตลอดเนี่ย ข้าวกล้าก็น่าจะไม่ได้ผลอยู่ แต่มันจะไปแล้งกลางปีหรือเปล่าก็ยังพยากรณ์ไม่ได้เหมือนกันแหละ แต่ก็ดูกันไป แต่ยังไงก็น้ำพระธาตุภูแช่ เพียงพอละปีนี้ ถือว่าได้ น้ำพอ ปีหน้าจะ ทำอะไรก็น่าจะสบายใจ ไม่ว่าพระจะมาปฏิบัติมากน้อยแค่ไหน ก็คงไม่เป็นปัญหาในเรื่องน้ำ แต่ปีนี้ก็ดีใจอีกอันนึงที่ว่า คนนาน้อย มา ได้ มาบวช ปีนี้ได้ตั้ง3องค์เลยนะนาน้อยนะ มาบวชจำพรรษา ทุกปีไม่มี มีแต่มาบวช7วัน3วัน5วัน แต่ปีนี้มาบวชเอาพรรษา3องค์ ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีเป็นฤกษ์อันดี ที่เรา ได้อะไรว่ามีผู้ศรัทธา มีผู้เข้าใจ มีผู้อยากจะมาประพฤติปฏิบัติมาเรียนรู้ใน ความเป็นอยู่ของในป่า เพราะว่าการเรียนรู้นั้น ถ้าเราเรียนรู้แต่เพียงทางหนังสือ มันก็ได้ความรู้ไม่แน่นเขาเรียกว่าความรู้ไม่ชัดเจนไม่ชัดแจ้ง เพราะว่าความรู้ในหนังสือนั้นมันเป็นแค่ตัวหนังสือ แต่มันยังเข้าไม่ถึงความเป็นจริง ในความเป็นจริงจริงๆนั้นความรู้นั้นจะต้องออกมาจากใจ ต้องมีปัญญา ของตัวเอง เข้าใจด้วยปัญญาของเราเอง เห็นด้วยปัญญาของเราเอง การที่จะเห็นด้วยปัญญาของเราเองก็ต้องปฏิบัติเอง เขาเรียกว่ามีประสบการณ์เอง เขาเรียกว่าประสบการณ์ตรง ในการประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติที่จะทำให้เรา ดีขึ้น กว่าแต่เดิมนั้นมันก็ต้องฝึกต้องหัด ต้องขัดกล่อมเกลา ต้องฝึกต้องฝน คำว่ามา ฝึกมาหัด ก็ตอนที่เรายังไม่เป็นนี่แหละต้องมาฝึกให้ไม่เป็น ยังไม่เป็นก็ต้องมาหัดทำให้เป็น เคย ตื่นสายก็ต้องมาหัดตื่นแต่เช้าเช้า เคยขี้เกียจก็ต้องมาหัดขยัน ปัดกวาดไม่เป็นก็ต้องมาหัดปัดกวาดเช็ดถูไม่เป็นก็มาหัดเช็ดถูล้างไม่เป็นก็ต้องมาหัดล้าง ใจเย็นไม่เป็นก็ต้องมาหัดใจเย็น เคยอยู่แต่คนเดียวอยู่กับพรรคกับพวกมีแต่คนทะเลาะวิวาทกันก็ต้องมาหัดอยู่กับหมู่คณะ อยู่ที่บ้านหัดสูบบุหรี่หัดกินเหล้า มันหัดในทางที่ไม่ดีก็ต้องมาหัดทางที่ดี หัดเลิก เขาเรียกว่ามาหัดเลิก มาฝึกฝนเลิก หยุด แล้วมาหัดแล้วเนี่ยมันต้องทำหัดแล้วต้องให้เป็นนะ ถ้าหัดแล้วไม่เป็นก็ถือว่าไม่เก่ง ยังไม่เก่ง ยังไม่พอ มันต้องหัดให้เป็น เหมือนกับเราหัดขับรถ หัดทำโน่นทำนี่แหละ ถ้าหัดแล้วไม่สำเร็จประโยชน์นี่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ หัดมันต้องหัดให้เป็น ต้อง สำเร็จประโยชน์ให้ได้ อันนี้เขาเรียกว่ามาฝึกมาหัด มาเรียนมารู้ ก็มาเรียน อาจจะเรียนจากหนังสือบ้าง เรียนจากครูบาอาจารย์บ้าง เรียนจากหมู่คณะบ้าง เรียนจากญาติจากโยมบ้าง เรียนจากป่าบ้าง จากธรรมชาติต่างๆ การเรียนนี่มันเรียนได้หลายวิธี เรียนจากหนังสือก็ต้องหัดอ่าน เรียนจากโทรศัพท์ก็หัดดู ในอันที่มันเป็นประโยชน์ อันที่มันจะให้สาระแก่ชีวิต ถ้าเราไปเรียนที่มันไม่ดี มันก็ได้ในสิ่งที่ไม่ดี เรียนในสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ก็ได้ ความไม่เป็นประโยชน์นั่นแหละ นั่นเราอยากจะได้ประโยชน์ อยากจะได้สิ่งที่ดี ก็เรียนเอาในสิ่งที่ดี เรียนเอาในสิ่งที่เป็นประโยชน์ การเรียน จากหนังสือเรียนจากครูบาอาจารย์ ก็อยากจะรู้อะไรไม่รู้อะไรก็ต้องไต่ต้องถาม จะให้ท่านไปบอกทุกอย่างก็คงไม่ได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างก็เราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไรไม่เป็นอะไรรู้อะไรไม่รู้อะไร อยากได้อะไรก็ไม่รู้ก็ต้อง หัด ถามบ้าง เรียนจากหมู่คณะก็ต้องดูหมู่คณะว่า องค์ไหนน่าเอาอย่างองค์ไหนไม่น่าเอาอย่าง องค์ไหนดูแล้วเข้าท่าเข้าตาดูแล้วน่าเคารพน่าเลื่อมใสน่านับถือ ดูญาติโยมก็เหมือนกันญาติโยมก็ต้องดู ดูแล้วก็ คนนี้น่าศรัทธาน่าเลื่อมใส น่านับถือดูแล้วสวยงามดูแล้วเรียบร้อยดูแล้ว รู้สึกน่ารักน่าเอ็นดูอะไรก็ว่าไปอันนี้เขาเรียกว่าเรียนรู้จากผู้อื่น เรียนรู้จากป่า ก็ต้องเรียนรู้จากสัตว์เล็กสัตว์น้อยจากกบจากเขียดจากมดจากแมลงต่างๆนั่นแหละ มันก็จะมีความรู้ของมันอยู่นั่นแหละ ถ้าเรามีปัญญาเราก็จะรู้ได้เอง เราจะสังเกตเราจะพิจารณาเราจะเข้าใจ โอ้ มันเป็นอย่างนี้ มดนี่มันก็สามัคคีกันดีเนาะ มันอยู่กันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน มันไม่ทะเลาะกันเลยเว้ย เอ๊ะ คนเราทำไมมันทะเลาะกันดีจังเลยเว้ย ขนาดอยู่บ้านเดียวกัน มันรักกันแท้ๆ มันยังทะเลาะกันตีกันเนี่ย มันก็ <laughs> เฮ้ย มดนี่มันขยันกว่าคนเว้ย มันไม่ค่อยหลับค่อยนอน ไม่ค่อยอยู่เฉยๆเลย มันหากินหาอยู่ มันเรียนได้ทั้งนั้นแหละ เรียนจากธรรมชาติ ไม่ว่าเรียนจากผึ้งจากต่อจากอะไรมันก็ โอ้ย ความขยันของผึ้งของต่อนี่มัน โอ้ มันไม่เกี่ยงกันเลยนะ มันไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อย มันต่างตัวต่างทำหน้าที่ของตนอย่างดีเลย มันไม่เหมือนคนเนี่ย คนเนี่ย เอ๊ะ มันเกี่ยงคนนั้นเกี่ยงคนนี้ คนนั้นทำคนนี้ไม่ทำ คนนั้นเราทำเกือบตาย คนนั้นอยู่เฉยๆ มัน <laughs> ไม่เหมือนต่อ ไม่เหมือนผึ้งเลย มันเอาอย่างผึ้ง เอาอย่างต่อบ้าง มันก็จะดีนะ จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน จะได้ไม่ต้องไปรังเกียจกัน ไม่ต้องไปชังกัน ไม่ต้องไปมีทุกข์ใส่หัว หาทุกข์ใส่หัวเจ้าของ ก็เรียกว่ารู้จักเรียนให้เข้าใจ ดูสัตว์แล้วก็ดูพืชก็ได้ ดูเห็ด ดูเถาวัลย์ ดูอะไรไป โอ้ มันมีความรู้ทั้งนั้นแหละ ถ้าเรามีปัญญาดู มันได้ความรู้ตลอด ฉะนั้นเราจึงเหมาะที่จะมาอยู่ในวัด อยู่ในป่า วัดในป่านี่มันเหมาะ เพราะว่าการศึกษามันมีเยอะที่เราจะทำให้เราเรียนรู้ ทำให้เราเข้าใจ ทำให้เราได้ข้อคิด ทำให้เรามีสติมีปัญญา รอบรู้ชีวิตจริงๆ อันนี้เขาเรียกว่ามาเรียนนะ มาเรียนแล้วก็จะรู้ รู้อะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่าง มากกว่าเก่าเยอะ นี่เขาเรียกว่ามาฝึกมาฝน อันเนี้ย เมื่อรู้แล้วก็ต้องมาฝึก ฝึกทำตนให้เป็นคนดี เป็นคนน่ารัก เป็นคนขยัน เป็นคนอดทน เป็นคนกตัญญู เป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ มีคนเรียกว่าจิตใจกว้างขวาง จิตใจเสียสละ จิตใจซื่อสัตย์ จิตใจกตัญญู อะไรก็ว่าไปนั่นแหละ เรียกว่าฝึกหัดได้ทั้งนั้นน่ะ ฝึกฝน ฝึก แล้วก็ฝนนะ ฝึกนี่ก็คือทำให้เป็น ฝนนี่ก็ทำให้คม ทำให้สติปัญญามันคม แหลมคม ฝนการเหมือนเราฝนมีดฝนเข็มนี่แหละ ถ้ามันคมมันก็เฉือนอะไรได้ขาดง่าย แทงอะไรมันก็ทะลุไวๆ ถ้าเราฝนปัญญาของเรา ให้ปัญญาของเรามันแหลมคม มันสามารถที่จะ ตัด ปัญหา ได้ไว ทำอะไรได้เฉียบ แหลมเรียกว่าทำอะไรได้ดี ไม่ <laughs> เหมือนของไม่คมของไม่คมเนี่ยจะไปหั่นต้นไม้ไปฟันต้นไม้มันก็ไม่ขาด ปัญญาเราของเราเหมือนกันถ้ามันไม่คมจะไปตัดปัญหามันก็ไม่ หลุดไม่ขาด ชีวิตเรามันต้องเผชิญกับปัญหาอยู่ตลอดชีวิตนั่นแหละ ไม่ว่าเรื่องอะไรมันจะต้องมีอยู่เรื่อย ฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาแหลมคมนี่มันสามารถที่จะ ตัดได้ขาดง่าย ถึงจะมีปัญหาน้อยใหญ่มามากมายแค่ไหนมันก็ไม่กลัว มันไม่กลัวปัญหา ฉะนั้นชีวิตเราอย่าไปคิดว่ามันจะ พ้นจากปัญหาอย่าไปคิดว่ามันจะไม่มีปัญหา เราจะต้องเผชิญกับปัญหาไปตลอดชีวิตนี่แหละ ฉะนั้นแต่ถ้าเรามีปัญญามีความรู้มีความเข้าใจฝึกฝนมาดีมีความรู้รอบคอบมีปัญญาแหลมคม มันจะมีมามากมายแค่ไหนก็ไม่กลัว ไม่กลัวกับปัญหาไม่กลัวกับ ความทุกข์ไม่กลัวกับ ความลำบากไม่กลัวกับความยุ่งยากไม่กลัวกับ สิ่งแวดล้อมทั้งหลาย ไม่ว่าบ้านเมืองเขาจะวุ่นวายขนาดไหน เราก็ไม่เป็นปัญหากับเขา เพราะว่า สัดส่วนของเราเขาก็แบ่งให้แล้วล่ะ เราไม่ต้องไปครอบครองทั้งประเทศ ไม่ไปต้องครอบครองทั้งจังหวัดหรอกเขาให้เราครอบครองแค่ไม่กี่ไร่นี่แหละ เราก็ดูแล ที่ของเราไม่กี่ไร่นี่ให้มันสมบูรณ์ ให้มันดีให้มัน สะอาดให้มันเรียบร้อยให้มันมีผลหมากรากไม้ให้มีข้าวมีปลาให้มีอาหาร เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ของเราแล้วล่ะ เขาเรียกว่า การบ้านการเมืองการเมืองเราไม่ยุ่งแต่เรายุ่งการบ้านการเรือนของเรายุ่งกับชีวิตของเรานี่ให้มัน สมบูรณ์ให้มันลุล่วงไปด้วยดี ในครอบครัวของเราก็ต้อง รู้จักบริหารให้มัน เป็นประโยชน์ให้มันเรียบร้อย ให้มันสามัคคีกันดีให้มันมีความยิ้มแย้มแจ่มใสให้มันมีความสุขให้มันมีความเบิกบานนี่เขาเรียกว่าบริหารชีวิตของเราในบ้านของเราในเรือนของเราในครอบครัวของเรา ใน วัดวาอารามของเรานี่ให้มัน ดูแล้วมัน สงบ มันเรียบร้อย มันปลอดภัย มันเจริญรุ่งเรือง ดูแล้วงามตา ดูแล้ว สะอาดตา ดูแล้วสบายใจ ไม่ว่าเราจะอยู่วัด ไม่ว่าเราจะอยู่บ้าน ถ้าเรามีความสุขใจ สงบใจ สบายใจ ปลอดภัย ก็ถือว่าชีวิตเราไม่ขาดทุนแล้วล่ะ ไม่ว่าจะในพรรษาออกพรรษา ไม่ว่าจะหน้าแล้งหน้าฝน ชีวิตเรามันก็ต้องการอยู่แค่นี้แหละ ต้องการความสุข ต้องการความสงบ ต้องการความปลอดภัย ต้องการความอบอุ่น ต้องการความ เอื้อเฟื้อ ต้องการความดีงามจากผู้อื่น จากกันเรียกว่าเห็นอกเห็นใจจากผู้อื่น เราก็ต้องหัดเห็นอกเห็นใจผู้อื่น ก็จึงจะได้รับความเห็นอกเห็นใจเช่นกัน ฉะนั้นชีวิตเราถ้าเราเรียนรู้และก็เข้าใจ เพียง เล็กน้อยแค่นี้ก็ถือว่าเป็น ชีวิตที่มีคุณค่า เป็นชีวิตที่มีกำไร เป็นชีวิตที่ควรค่าแก่การศึกษา แก่การเรียนรู้ แก่การปฏิบัติฝึกหัดตนให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นไป อันปีนี้ก็ถือว่า เป็น ความสุขใจที่ หลายคนก็คงจะสุขใจสบายใจอากาศมันไม่ร้อน เนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงตั้งอกตั้งใจในการปฏิบัติตน ให้ มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
สาธุ